สวัสดีครับ กลับมาพบกับแอดมินอีกแล้ว ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของวันอาสาฬหบูชา และเทศกาลเข้าพรรษา ฤดูกาลการบวชพระตามสไตล์ไทยไทย แอดมินจึงถือโอกาสนี้นำภาพงานบวชเพื่อน เมื่อช่วงต้นเดือนมิถุนายนที่ผ่านมามาให้ชมกันนะครับ งานบวชจัดขึ้นที่วัดบางขุนเทียนกลางเขตจอมทองนี่เอง บรรยากาศทั่วไปก็เหมือนงานวัดตามต่างจังหวัดเลยครับ มาหมดครับทั้งรถแห่ สิงโต มังกร ขบวนแห่นี่ก็ยาวเหยียดมาก ขนาดเหรียญโปรยทานยังเต็มกระบุงและตะกร้าเลย เมื่อกี้แอดมินบอกว่ามีรถแห่ใช่ไหมครับ นางรำก็เป็นของคู่กันต้องมาอย่างแน่นอน บอกเลยว่าลีลาของแต่ละคนอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้เลย ตั้งแต่ตอนแห่จนถึงเวียนรอบพระอุโบสถกว่าจะเวียนครบได้ในแต่ละรอบนะครับ นานมากๆ ถึงว่าทำไมเขาเขียนในกำหนดการว่าแห่นาค7โมงเช้า เมื่อทำการเวียนขวารอบพระอุโบสถเสร็จแล้ว ผู้เป็นนาคได้ทำการวันทาสีมา ก่อนจะมาเป็นการโปรยทาน ซึ่งทุกคนใจจดใจจ่อกันมากครับทำเอาแอดมินก้มเก็บแทบไม่ทันเลย เพราะไวมากเหลือเกิน เสร็จแล้วพ่อแม่ของนาครวมถึงบรรดาญาติๆผู้ใกล้ชิดก็พากันส่งนาคเข้าพระอุโบสถไป จากนั้นนาคก็ได้ทำการสักการะบูชาพระพุทธรูปสำคัญนะครับ รอเวลาที่พระสงฆ์มาประชุมพร้อมกัน เมื่อพระสงฆ์มีพระอุปัชฌาย์เป็นอาทิพร้อมแล้ว นาครับผ้าไตรจากพ่อแม่ และเข้าไปยังใจกลางที่ชุมนุมสงฆ์ จากนั้นก็เป็นการบวชแบบมหานิกายนะครับ เริ่มจากการที่นาคกล่าวคำขอบรรพชาแบบอุกาสะนะครับ จบแล้วพระอุปัชฌาย์รับผ้าไตรกล่าวสั่งสอนให้รู้จักคุณค่าของพระรัตนตรัย ความมุ่งหมายของการบรรพชาอุปสมบท รวมถึงอุบายสำหรับสงบระงับจิตใจที่เรียกว่าตจะปัญจกกรรมฐานนะครับ โดยพิจารณาจากอวัยวะ 5 อย่าง คือผมหรือเกศา ขน โลมา เล็บ นขา ฟัน ทันตา และหนังตะโจ ซึ่งนาคจะกล่าวทั้ง 5 คำนี้ในลักษณะที่เรียกว่าอนุโลมปฏิโลม จบแล้วนาคถอดครุยออก แล้วพระอุปัชฌาย์สวมอังสะให้แก่นาค แล้วมอบผ้ากาสาวพัสออกไปครองที่หลังพระอุโบสถ เมื่อครองกาสาวพัสเสร็จแล้วนะครับ ผู้ที่บวชใหม่ออกมารับสรณคมและศีล10 จากนั้นเข้าไปรับนิสัยต่อพระอุปัชฌาย์เสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์จะตั้งฉายาทางพระพุทธศาสนาให้แก่ผู้ที่บวชใหม่ และบอกถึงบริขารที่สำคัญได้แก่บาท สังฆติ อุตราสงฆ์และอุตราวสก เสร็จแล้วพระอุปัชฌาย์เอาบาตรคล้องตัวแก่ผู้ที่บวชใหม่ จากนั้นออกไปยืนที่ท้ายที่ชุมนุมสงฆ์ แล้วพระที่ทำหน้าที่เป็นพระคู่สวดนะครับ คือพระกรรมวาจาจารย์ และพระอนุสาวนาจารย์ จะสวดสมมุติตน แล้วออกไปถามอันตรายิกธรรม ซึ่งผู้บวชใหม่ต้องตอบนัตถิ5และอามะ8นะครับ ครบแล้วพระคู่สวดก็จะทำการขานชื่อทางธรรมของผู้บวชใหม่ รวมถึงฉายาของพระอุปัชฌาย์เสร็จแล้วพระคู่สวดจะเข้าไปยังที่ชุมนุมสงฆ์เพื่อสวดรายงานถึงการถามอันตรายิกธรรม จบแล้วผู้บวชใหม่เข้าไปยังที่ชุมนุมสงฆ์เพื่อกล่าวขออุปสมบท เสร็จแล้วพระคู่สวดจะได้สวดยติจตุถกรรมวาจา ก่อนที่พระอุปัชฌาย์จะบอกอนุสาสน์คือข้อที่ภิกษุพึงปฏิบัติ เมื่อรับอนุสาสน์จบแล้ว พระใหม่รับสักการะถวายแด่พระอนุสาวนาจารย์ เสร็จแล้วพระสงฆ์ทั้งนั้นอนุโมทนา พระใหม่กรวดน้ำเป็นอันเสร็จพิธี จากนั้นบรรดาญาติโยมทั้งหลายรวมถึงแอดมินเองก็ได้ร่วมกันทำบุญถวายพระใหม่ด้วยปัจจัยใส่ซองนะครับ ก่อนที่จะเป็นการเลี้ยงพระเพล ฉลองพระใหม่ แต่แอดมินก็ได้เดินทางกลับก่อนนะครับ นั่นก็เป็นบรรยากาศของงานบวชที่เกิดขึ้น แต่ถึงอย่างไรอย่างไรนะครับ ทุกๆอย่างจะเกิดขึ้นได้เมื่อทุกอย่างพร้อม ทั้งกายใจและกำลังทรัพย์ ตลอดจนการบวชควรเกิดขึ้นจากความสมัครใจ หาใช่เป็นการบวชเพื่อทำตามประเพณี หัวใจสำคัญของการบวชนะครับ คือการที่ได้ศึกษาพระธรรมเพื่อนำไปประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปหลังจากนี้ต่างหากนะครับ ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของแอดมินมีความสุขมากๆ และฝากติดตามกันด้วยนะครับ ขอบคุณครับ